สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ด่วนครับท่านผู้ชมครับจับได้อีกหนึ่งสายลับเขมรขับรถตระเวนถ่ายรูปส่งข้อมูลให้ทหารเขมรในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์สายลับคนนี้น่าจะปักหมุดแล้วก็ส่งพิกัดล็อกเป้าให้ฝั่งเขมรได้รู้นะครับและตอนนี้ข่าวในสังคมออนไลน์ของเรานะครับก็แจ้งเตือนว่าเขมรมันเตรียมตัวจะยิงขีปนาวุธ PHL 03นะครับให้พี่น้องไทยเราระวังด้วยนะครับระยะทำการของขีปนาวุธชนิดนี้ก็150 กิโลเมตรนะครับน่าจะเข้าถึงตัวเมืองเลยนะครับให้พี่น้องอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ และนครราชสีมาเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ
ลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ไปแล้ว
ปักหมุดผมไม่ได้ปักหมุดจริงๆพี่
มาลงมาลงมา
ผมไม่
ให้ทัดจะทัด มาถ่ายรูปผมมอบกระเป๋าให้เป็นลายลักษณ์ มา โอนถ่ายรูปว่าพี่มอบอุปกรณ์ให้ตำรวจ
พี่โทรศัพท์ผม
มอบแล้วมอบแล้ว